ขนมปังโฮมเมดทำสดใหม่วันต่อวัน มีขนมค่อนข้างหลากหลาย ซึ่งลูกค้าก็ได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ ของการทานเบเกอรี่รูปแบบใหม่ๆเรื่อยๆเลย ตัวแรกที่ขายดีตลอดกาลก็จะเป็นตัวปังกระเทียมครีมชีสนะครับผม ตัวที่2เนี่ยก็จะเป็นปังนมฮอกไกโด แล้วก็ตัวใหม่ที่เพิ่งมาไม่นานแต่ว่าขึ้นเป็น top tier ตัวที่ 3 เลยช็อกโกแลต bun นี่เองครับ เคล็ดลับของเรานะครับเรื่องขนมปังคุณภาพนี้คือทำสดใหม่วันต่อวันแน่นอน ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นขนมค้างคืน สวัสดีครับ ชื่ออิทธิกรอุดมกิจโชตินะครับ หรือเรียกว่าวินนี่ก็ได้นะครับ เป็นเจ้าของร้าน Fine By Me ร่วมกับคุณแม่ครับผม สูตรเนี่ยคุณแม่จะเป็นคนไปเรียนมาจากสถาบันการสอนเบเกอรี่ต่างๆ จากนั้นนำมาปรับเป็นสูตรเฉพาะของตัวเองอาจปรับให้เข้ากับรสชาติที่คิดว่าตัวเองชอบเป็นสูตรที่ลงตัว เคล็ดลับของเรานะครับเรื่องขนมปังคุณภาพนี้คือทำสดใหม่วันต่อวันแน่นอน ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นขนมค้างคืน มีขนมค่อนข้างหลากหลาย ในทุกๆ quarter เนี่ยเราจะมีการนำขนมใหม่ๆ เข้ามาแทนขนมตัวเก่าๆ ฉะนั้นลูกค้าก็จะได้ตามเทรนด์ใหม่ๆ อย่างเช่นตัว New York Roll อะไรอย่างเงี้ยซึ่งอาจจะไม่ค่อยเห็นที่ไหนขาย หรือว่าเป็นตัว cube bread เป็นขนมปังสี่เหลี่ยมไม่ค่อยมีที่ไหนขายเหมือนกัน เราก็จะพยายามนำขนมแปลกๆ ซึ่งลูกค้าก็ได้รับเขาเรียกประสบการณ์ใหม่ๆ ของการทานเบเกอรี่รูปแบบใหม่ๆเรื่อยๆเลย ตัวแรกที่ขายดีตลอดกาลก็จะเป็นตัวปังกระเทียมครีมชีสนะครับผม ตัวที่2เนี่ยก็จะเป็นปังนมฮอกไกโดตัวนี้แนวครีมนมๆนะฮะ แล้วก็ตัวใหม่ที่เพิ่งมาไม่นานแต่ว่าขึ้นเป็น top tier ตัวที่ 3 เลยช็อกโกแลต bun นี่เองครับ ชอบความเข้มของช็อกโกแลตมีถั่ว crunchy กรุบกรอบความนุ่มจากเนื้อขนมปังและถูกใจสายหวานแน่นอนครับผม ตัวใหม่เลยก็จะเป็น toast ตู้เย็น ก็จะมีมูสมะพร้าว แล้วก็จะมีขนมปังพาเมซานทรัฟเฟิลชีส New York roll ก็จะมีทั้งหมด 4 รสชาติจะได้รับเสียงตอบรับดีมากเลยนะ ซึ่งเราก็จะมีขนม kids zone อย่างเช่นขนมช็อกกี้แบร์สอดไส้ช็อกโกแลตขนมปังเนยสด ขนมปังใบเตย หรือว่าไส้ชาไทยเข้าถึงง่ายสำหรับเด็กๆ ทางผู้ปกครองก็สามารถมาซื้อขนมที่เป็นอีกระดับหนึ่งอย่างเช่นพวก Danish ผลไม้ ซึ่งจะสามารถเข้ากับได้ทุกเพศทุกวัยเลย ราคาเริ่มต้นที่ 25 บาทนะครับ แล้วก็โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 50-70 บาท ไม่เกินนี้แน่นอนจับต้องได้ ก็อยากจะฝากร้าน Fine By Me นะครับ ร้านเบเกอรี่น้องใหม่ แวะมาลิ้มลองขนมของร้านเรากันนะครับ โดยสาขาแรกที่ตั้งอยู่เทพารักษ์ 98 และสาขาที่ 2 อยู่ที่พัฒนาการ Max Value พัฒนาการ Supermarket เราเปิดแบบ non stop ไปเลย ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ 10 โมงถึง 1 ทุ่มตรง ทาง Facebook ที่ร้าน Fine By Me นะครับ Instagram finebyme.th และสำหรับ LINE ลูกค้าสามารถ @finebyme มีเว็บไซต์ให้ลูกค้าสามารถไปเลือกรับชมขนมและ Snack Box สำหรับสั่งออกงานกิจต่างๆ ได้อีกด้วย ก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0955217739 ครับ